ขอขึ้นไปดูข้างบน
ไหม
อูแรงหมุนปึ๊ดทีเดียวเลย แห่งย่านมันทับคนเนาะ โอ้ยอันตรายอันตรายแบบนี้ หมุนล้มหมุนกวนกวนกวนปึ๊ดทีเดียวไปเลย โอ
แล้วตอน้นั้นตาอยู่ไหน
ตายอยู่แต่ลางครับ อย่างนี้ตั้งแต่ปึ๊ดทีเดียวตูมเลย
หลังคาตาไปอยู่ตรงไหน
อยู่ตรงคุณเดชที่อันผู้ใหญ่บ้านไทยอยู่หุ่น ครับ โอ้ยเป็นตาย่านครับพัดเกิด60เกือบ70 ปีแล้วเพิ่งเห็นนี่แหละครับ โอ้
บึ๊บเดียวหายทั้งหลังเลย
ครับบึดตาเดียวพ่อกระพริบตาซ้ำครับ หายทั้งหลังเลย
มีเขาของอะไรเสียหายบ้างครับ
มีแต่หลังคาบ้านนี่แหละครับโทรทัศน์เนี่ยน้ำเปียกน้ำหยังมันครับจะเสียผ้าหนาแพนก็บ่เป็นหยังดอกว่ามันตากแดดได้อยู่ครับ ปลั๊กไฟนี่ปลั๊กไฟนี่ครับ อันตราย
ตอนนี้ก็มีหน่วยงานเข้ามาตรวจสอบแล้วเนาะ
ครับเขามาถ่ายรูปแล้ว ครับ โอ้ย พัดเกิดบ่เคยเห็นแบบนี้ โอ้เดี๋ยวหายเลย ลมมันสิหมุนครับปั่นหมุนเลย บึดตาเดียว น้องยามันทับคน เพราะมันยกไปเบิดเลยนะปึ๊ดเดียวเลย
ขึ้นไปถ่ายข้างบนได้นะคะ พ่อเจ้าบ้านนี่ยังนั่งซื่อๆแล้วมีแขกมาเยือนบ้านน่ะ
สันไทยอ่อนใหม่ของเพิ่นตกลงไปทาง แนมไปเห็นหมด ช่อง
หลังคาสังกะสี
บนนั้นได้บนที่บอก
เอาไปเห็นลงกัน
ของเวยิ่ง
อันนี้เขาสิซอย
ไอ้นี่กันเดียวหลังบ้าน
จังไดสกูอีหยัง
ตัดก่อนก่อน วางตัดกันใหม่อยู่ โต๊ะใส่หลังคาเนี่ย มาโต๊ะใส่หลังคาเนี่ยพังกระจายออกมานี่บึ้มแบ่งกันคนละสี่สองสี่
หลังคาเรือนค่ะ เสียหายมากก็ประมาณ 4-5 หลัง นอกนั้นก็บางส่วน สังกะสีแล้วก็กระเบื้องแตกเสียหายแล้วก็สังกะสีปลิวว่อนนั่นแหละค่ะปลิวไปถนนชาวบ้านเขาก็ตามหาอยู่ตามหา <laughs> ไอ้สังกะสีของเขานั่นแหละแล้วก็แจ้งเทศบาลไปแล้วล่ะค่ะแจ้งเทศบาลแล้ว ขอความช่วยเหลือเบื้องต้นก่อน
ครับแล้วทางเทศบาลนี่แจ้งการช่วยเหลือเบื้องต้นนี่ช่วยยังไงครับ
ก็จะช่วยชดเชยค่าเสียหายเป็นพวกกระเบื้องเป็นพวกสังกะสีนี่แหละค่ะ ให้มุงไอ้นี่ไปก่อนมุงหลังคาไปก่อน เพราะว่าชาวบ้านเขาไม่มีที่อยู่เนาะ สังกะสีไปหมดเลยทั้งหลังบางหลังก็ไปทั้งหลังบางหลังก็ไปเป็นห้องสองห้องอย่างนี้ก็ไม่มีที่หลับที่นอนอ่ะ ก็คือ ช่วยเหลือเบื้องต้นไปก่อน ก็ประมาณนี้ค่ะ